JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะในวันนี้นะคะในคาบที่2นะคะในชั่วโมงที่2ค่ะของวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ก่อนอื่นอันดับแรกใบงานในชั่วโมงที่แล้วนักเรียนได้ทำกันเสร็จหรือยังคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ และลืมนำใบงานกลับมาส่งคุณครูที่โรงเรียนด้วยนะคะเอาละค่ะ วันนี้นะคะ ในชั่วโมงนี้เราจะไปเรียนกันต่อนะคะ แต่ในชั่วโมงนี้นั้นจะเป็นเรื่องของใน unit ที่ 4 ค่ะ occupation นะคะ หรือเรื่องอาชีพนั่นเองค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะคะ แล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะเอาละค่ะเด็กๆ เตรียมหนังสือขึ้นมานะคะใน Student Book page 32 ค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เปิดไปที่หน้า 32 ค่ะ เราจะไปรู้จักคำศัพท์ที่เกี่ยวกับอาชีพกันค่ะนักเรียนนะคะ ดูตามไปทีละภาพนะคะ และถ้านักเรียนนะคะ สามารถเขียนคำอ่านลงไปได้ ก็เขียนคำอ่านลงไปในหนังสือได้เลยนะคะ มาดูกันที่ภาพแรกค่ะ คำที่หนึ่งนะคะ C O O K a cook a cook แปลว่าอาชีพ คนทำอาหารนะคะ หรือว่าพ่อครัวแม่ครัวนั่นเองค่ะ Number two, a nurse, N U R S E, a nurse นางพยาบาลค่ะ Number three, a taxi driver, T A X I taxi D R I V E R driver, a taxi driver ก็คืออาชีพคนขับรถแท็กซี่ค่ะคำว่า drive นะคะ แปลว่าคนขับ เมื่อเราเติม r ตัว r เข้าไปนะคะ ก็จะอ่านว่า driver ก็คือคนขับนั่นเองค่ะ Number four, a doctor, a doctor, D O C T O R, a doctor ก็คืออาชีพแพทย์หรือคุณหมอนั่นเองค่ะ Number five, a police officer, a police officer, P O L I C E police O F F I C E R officer, a police officer ก็คืออาชีพตำรวจนั่นเองค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ Number six, A teacher, a teacher, T E A C H E R, a teacher อาชีพคุณครูนั่นเองค่ะ Number 7, a student, a student, S T U D E N T, student ก็คืออาชีพเป็นอาชีพเหมือนกันนะคะ ก็คือนักเรียนนั่นเองค่ะ นักเรียนนักศึกษานะคะ และภาพสุดท้ายค่ะ a farmer, F A R M E R, a farmer อาชีพชาวนาหรือเกษตรกรนั่นเองค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ เราไปฟังการอ่านออกเสียงจากคลิปวิดีโอกันค่ะ
Page 32. Let's learn. A. Learn the words. Number 1.
A cook.
A cook.
Number 2.
A nurse.
A nurse เด็กๆ อย่าลืมอ่านออกเสียงตามด้วยนะคะ
Number 3.
A taxi driver.
Number 4.
A doctor.
Number 5.
A police officer.
Number 6.
A teacher.
Number 7.
A student.
Number 8.
A farmer.
Page 32.
อีกรอบหนึ่งนะคะ เด็กๆ ไปอ่านออกเสียงกันอีกรอบหนึ่งค่ะ ไปเลยค่ะ
A teacher.
2. Let's learn. A. Learn the words. Number 1.
A cook.
A cook.
Number 2.
A nurse.
A nurse.
Number 3.
A taxi driver.
A taxi driver.
Number 4.
A doctor.
A doctor.
Number 5.
A police officer.
A police officer.
Number 6.
A teacher.
A teacher.
Number 7.
A student.
A student.
Number 8.
A farmer.
A farmer. เอาละค่ะเด็กๆ ไปดูกันต่อค่ะ
Page 32.
ด้านล่างนี้นะคะ ในหน้าเดียวกันนี้นะคะ ให้เราบอกว่าในภาพแต่ละคนนั้นเขามีอาชีพอะไร เขาเป็นใครนั่นเอง โดยเราจะมาเขียนเป็นประโยคกันนะคะ เช่น ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ เราก็จะใช้คำว่า he is หรือถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ เราก็จะใช้ she is แทนนั่นเองนะคะ เช่น หมายเลข1นะคะ คนนี้นะคะ เขาเป็นอาชีพคนทำอาหารนะคะ ซึ่งเขาเป็นผู้ชาย เราก็จะเขียนเป็นประโยคหรือพูดเป็นประโยคได้ว่า he's a cook. He's a cook. เขาเป็นคนทำอาหารนั่นเองค่ะ มาดูกันที่หมายเลข 2 ต่อนะคะ ก็คือเป็นคุณครูนั่นเองนะคะ เราซึ่งเป็นผู้หญิงนั้นเราก็จะใช้คำว่า she นะคะ She's a teacher. She a teacher เป็นต้นค่ะมาทีนี้เราลองไปดูกันในแต่ละภาพที่เหลือนะคะ และเราไปฝึกอ่านออกเสียงตามกันด้วยนะคะ ซึ่งหมายเลข 3 นั่นคือ เป็นผู้ชายนะคะ He a police officer. หมายเลข 4 ค่ะ He a doctor. He a doctor. หมายเลข 5 นะคะ She a nurse. She a nurse. เขาเป็นนางพยาบาลนะคะ และหมายเลข 6 ค่ะ ก็คือ Andy นะคะ He's a student. He a student. เอาละค่ะเด็กๆ ไปอ่านออกเสียงกันอีกรอบพร้อมตามคลิปวิดีโอด้วยนะคะ
B. Make sentences.
He's a cook. She's a teacher.
Number 1.
He's a cook.
He's a cook.
Number 2.
She's a teacher.
She a teacher.
Number 3.
He's a police officer.
He's a police officer.
Number 4.
He's a doctor.
He's a doctor.
Number 5.
She's a nurse.
She's a nurse.
Number 6.
He's a student.
He a student. เอาล่ะค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะ พูดตามกันได้หรือเปล่านะคะ ทีนี้เรามาทบทวนโครงสร้างประโยคในการพูดเป็นประโยคกันอีกครั้งนะคะ ก็คือจะมีประธานนะคะ ประธานก็คือ he หรือ she นั่นเองค่ะ บวกด้วย is am หรือ are ซึ่ง he นะคะหรือ she ก็ต้องใช้กับ is อยู่แล้วนะคะ ซึ่งเขียนในรูปย่อโดยใช้ apostrophe s นะคะ เป็นตัวย่อนั่นเอง และบวกด้วยอาชีพก็คืออาชีพที่เราพูดถึงนั่นเองนะคะ ตัวอย่างก็คือ he's a doctor เขาเป็นหมอนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะในแต่ละประโยคเมื่อกี้นะคะ ที่เราได้พูดไปในคลิปวิดีโอนะคะ ก็จะเขียนเป็นประโยคได้ดังนี้ค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ number one, he's a cook. He's a cook. Number two ค่ะ She a teacher. She a teacher. Number three, he's a police officer. He a police officer. Number four นะคะ He's a doctor. He's a doctor. Number five, she a nurse. She a nurse. Number six, he a student. He a student. เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าเราอยากจะถามเกี่ยวกับอาชีพว่าเขาเนี่ยทำงานอาชีพอะไรนะคะ เราอาจจะพูดเป็นประโยคคำถามได้ดังนี้ค่ะ What does he do หมายถึงเขาทำอาชีพอะไรนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงเราก็เปลี่ยนจาก he เป็น she เหมือนเดิมค่ะ What does she do นะคะ วิธีการตอบก็ใช้ประโยคคำตอบที่เราได้พูดประโยคไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ว่าเขาเป็นอาชีพอะไรนั่นเอง เช่นในภาพนี้นะคะ What does he do? เขาเป็นชาวนานะคะ He's a farmer เราก็จะตอบว่า he a farmer แบบนี้ค่ะ เด็กๆ คะ ทีนี้นะคะ คุณครูก็อยากจะเพิ่มเติมคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพเพิ่มเติมเพื่อให้เด็กๆนั้นได้ทำใบงานกันได้นะคะ เราไปดูคำศัพท์เพิ่มเติมเกี่ยวกับอาชีพกันค่ะ มาดูกันที่ภาพแรกนะคะ butcher butcher B U T C H E R ค่ะ butcher อาชีพคนขายเนื้อค่ะ ต่อไปค่ะ D E N T I S E dentist dentist อาชีพหมอฟันหรือทันตแพทย์ค่ะ ต่อไปค่ะ policeman P O L I C E M A N เหมือนกับเมื่อกี้ที่เราได้เรียนไปแล้วใช่ไหมคะ ก็คือ police officer แต่อันนี้ก็คือจะระบุว่าเป็นตำรวจผู้ชายนะคะ policeman ต่อไปค่ะ postman P O S T M A N postman อาชีพบุรุษไปรษณีย์ค่ะ fisherman F I S H E R M A N fisherman ก็คือชาวประมงหรือคนหาปลานะคะ ต่อไปค่ะ C H E F chef ก็คือพ่อครัวแม่ครัวหรือคล้ายๆเหมือนกับคำว่า cook ที่เราได้เรียนไปแล้วนะคะคำต่อไปค่ะ B A K E R baker baker ก็คือคนทำขนมปัง คนทำเค้กนะคะ อาชีพคนทำเกี่ยวกับเบเกอรี่หรือพวกขนมปังเค้กนั่นเองค่ะ คำต่อไปค่ะ soldier soldier ก็คืออาชีพทหารค่ะ ต่อไปค่ะ อันนี้ก็คือบริกรหญิงนะคะ หรือพนักงานเสิร์ฟที่เป็นผู้หญิงนะคะ เราจะเรียกว่า waitress waitress นะคะ แต่ถ้าเป็นผู้ชายเราจะพูดว่า waiter นะคะ ก็คือ W A I T E R นะคะ แต่ถ้า waitress ก็จะสะกดแบบนี้นะคะต่อไปนะคะ เราจะไปพูดกันถึงใบงานที่วันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆได้ทำกันนะคะ ในใบงานนะคะ คุณครูก็จะมีคำศัพท์มาให้เช่นเคยค่ะ และให้นักเรียนเขียนตอบเป็นประโยคนะคะว่าเขาทำอาชีพอะไร เช่นอย่างข้อที่ 1 What does he do? นักเรียนต้องเขียนตอบลงไปเป็นประโยคนะคะว่า He is a สมมติรูปนี้นะคะ He is a dentist เขาเป็นหมอฟันนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนคำว่า dentist ลงไปนะคะ ส่วนข้อที่ 2 นะคะ What does he do? What does he do? จากในภาพนะคะ เขาเป็นอาชีพพนักงานเสิร์ฟผู้ชายนะคะ เราจะต้องเขียนเป็นประโยคค่ะว่า He is a waiter. He is a waiter ก็คือเอาคำว่า waiter ไปแต่งประโยคตอบคำตอบให้ถูกต้องนั่นเองค่ะ หวังว่าใบงานที่ครูให้ไปนะคะ จะไม่ยากสำหรับเด็กๆนะคะ นักเรียนสามารถระบายสีได้นะคะ ตกแต่งได้ค่ะ และอย่าลืมนะคะทำใบงานนี้มาส่งคุณครูขวัญที่โรงเรียนด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาแล้วนะคะ วันนี้เราก็ได้เรียนกันไป2ช่วง2คลิปวิดีโอนะคะ ทั้งในเรื่องของคำกริยา และในเรื่องของคำศัพท์อาชีพค่ะ อย่าลืมทำใบงานนะคะ มาส่งคุณครูด้วยค่ะ แล้วเจอกันที่โรงเรียนนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะเด็กๆ See you later. Goodbye. Bye bye ค่ะ
JSV, JSV is a wonderful world. JSV, JSV on a colorful day.